สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องFUYUKA Channel กับเกมใน Roblox นะครับ Anime Defender ฮ่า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 เกลือไปแล้ว เล่นไปแล้ว ลองแล้ว ใช่ครับ เกลือสุดๆไปเลยอ่ะ Oh my god ค่อนข้างเกลือเลยอ่ะ พูดจากใจจริงเลยนะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างเกลือเลย แบบนี้นำเสนอเกี่ยวกับอะไรครับ เอฟเฟกต์จะสวยหรือไม่คุณต้องเป็นคนเข้าไปดูด้วยตัวของคุณเองหรือดูผ่านคลิปของผมนะครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็มานั่งดูคลิปในยามที่ผมว่างตัดคลิปอัดคลิปให้พวกคุณดูนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ เรื่องระบบ quest ก็มีเป็นระบบรายวันสัปดาห์แล้วก็เป็นแบบ Infinity ด้วยนะครับ คือต้องไม่ต้อง Infinity ถึงจะได้มานะครับ กี่ wave กี่ wave ก็ว่าไปนะครับ ซึ่ง ถ้าถามถึง rate drop ของเกมนี้ เกลือสุดๆ <laughs> พูดจากใจจริงเลยนะ เกลือมากๆเลยอะมาเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเกมนี้เล่นยังไงและเป็นยังไง โอ้ my god โอเค ตัวแรกที่ผมมีนะครับซากุระ ไม่เดตัวแรกจริงๆคือนารูโตะครับ แต่นารูโตะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะซากุระเก่งกว่าเยอะเลย กับ อ่ะ เรามารีวิวเอสมัดอาคีกันขอโทษนะเอสมัดอาคีตัวละครระดับ epic นะครับ ที่ damage เผาก็แรงอยู่ ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นที่เรียกว่าแรงมากขนาดนั้น แต่ใช้ในการดูต้นเกมได้ถ้าเงินถึง ซึ่งราคาก็ค่อนข้างแพงเลยแหละต้นเกมอะ <coughs> อัพมาจนถึงขั้นที่4 skill ต่อไปคือ skill ไฟพิล่าคือเสาไฟนะครับผม หรือเสาเพลิงแหละวงก็จะหดเล็กลงมานิดนึงแลกกับ damage ที่เป็น AOE รอบวงอะนะ ถือว่าดีสุดๆไปเลยอะผมจะไม่พูดถึง damage ให้พวกคุณรำคาญกันหรอก เพราะผมรู้ว่าพูดเกี่ยวกับ damage ไปยังไงก็รำคาญกัน ขนาดผมยังรำคาญเลย เพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อดีกว่าว่า จะอัพได้ถึงขั้นที่เท่าไหร่เคไหมเราจะไม่พูดกันว่าตัวนี้ดียังไงหรืออะไรยังไง แค่ AOE หมูแค่นี้ก็ดีแล้วทุกคน ค่อนข้างขี้เกียจเลยอะดูจากทรงแล้วอะ ขอโทษนะทุกคน พอดีแบบ เวลามันน้อย ในอัดคลิปนะ เวลามันน้อยครับ ขออภัยจริงๆ อัพได้ถึงขั้นที่เท่าไหร่วะ เมื่อกี้ลืมดูอะ เดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะ อัพได้ถึงขั้นที่เท่าไหร่อะ ขอโทษจริงๆนะครับทุกคน และเวลา skip ของเกมนี้ค่อนข้างเร็วเลยอะนะ แป๊บแป๊บได้ skip แล้ว ถือว่าดีสุดๆไปเลยแล้วนะครับทุกคน มา เรามารีวิวนารุโตะมั่งดีกว่า ขั้นแรก ราเซงกันใช่ไหมหรืออะไรอะ อ๋อ ดาวกระจาย อัพไปเรื่อยๆจนถึงขั้น3ก็จะได้ skill ใหม่ Energy Ball หรือราเซงงันนั่นเองนะครับ ใช่ไหม เฮ้ย เร็วดิ เร็วเร็วเร็วใช่ เป็นราเซงงันจริงๆด้วย ขั้นที่4แล้วก็ขั้นที่5ขั้นที่5สูงสุดที่ขั้นที่5นะครับ damage อยู่ที่60ระยะอยู่ที่ 21.3 แล้วก็เวลา cooldown อยู่ที่ 4.1 วิ ซึ่งก็ค่อนข้างเร็วเลยนะ เทียบกับเอสมัดอาคีแต่ด้าน damage ผมให้เอสครับ ไม่ต้องพูดหรอกว่าทำไมอะ ดูก็รู้แล้วอะ ตัว epic อะ พอใจยังอะ ตัวต่อไปซากุระลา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  damage ตอนวางอยู่ที่5นะครับ อัพไปเรื่อยๆ ขึ้นเป็น14 19 39ระยะก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิด แล้วก็เวลาคูณเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ skill ต่อไปคือ Ground Slam กระโดดลงมาจากฟ้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เพื่อสร้าง damage ก็ 44 อะ ดูจากทรงแล้วก็คงจะเป็นตัวที่ดีสำหรับช่วงต้นเกม วงเล็บสำหรับมือใหม่ เพราะผมยังไม่มีตัวที่ดีกว่านี้ ขอโทษนะครับทุกคน ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ไม่มีจริงๆ อัพได้ถึงขั้น5นะ เมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิดนะ ขั้น5 ก็จะมีตามนี้ครับ ตอนนี้ที่ผมมีนะ ที่ยังพอเล่นได้อยู่นะ ตอนนี้ที่ผมมี พอดีว่าเป็นมือใหม่แล้วก็เพิ่งหัดเล่นด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับกับแบบนี้ แมปอื่นผมอาจจะมารีวิวให้ดูในภายหลัง แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ใครมีแมปไหนอยากให้รีวิว หรืออยากให้เข้าไปสอดส่องค้นหาบอกได้เลย เดี๋ยวรอเกมนี้จบเดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวระหว่างการสุ่มกาชาของผมภายในครั้งเดียวนะครับ เราจะไม่เล่นแบบโลครับ ผมรู้ชอบความตื่นเต้น ใช่ไหมดวงโคตรเกลือเลย อยากขึ้นเวล8อะ <laughs> อยากใส่โค้ดแล้วอะ โอ้ย ไอเราก็ขี้เกียจเล่นเกมแนว Defender แล้วด้วยดิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอะ มาเรามาทำให้มันจบๆเร็วๆกันดีกว่า โอเค ทีนี้เราก็จะได้ขั้นห้า ขั้นที่ห้า ตันที่ขั้นที่ห้าหรือเปล่า ขอดูหน่อยนะ ขั้นที่ห้าใช่ไหม ไม่ไม่ขั้นที่หกเหรอ ถ้าตันอยู่ที่ขั้นที่หกผมก็จะไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะ ห้าหรือเปล่าหกหรือเปล่า น่าจะขั้นที่หกนะขั้นที่หกแหละ อืม ซึ่งก็ไม่ได้แย่ นะ เท่าที่ดูมา ตอนนี้ก็วางนารูโตะสนับสนุนไปก่อนแล้วกัน เออดีนะผมแลกแบบอะไรนะ easy มาเล่น ถ้าไม่เลือก easy ผมว่าผมน่าจะตกม้าตาย ใช่ตังอยู่ที่ขั้นที่หก ดูแล้วเรียบร้อย โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะมาแพ้บอสตัวนี้ นี่ฉันจะแพ้บอสแล้วเนี่ย สแปมได้ไหม อยากสแปมอะ อ้า my god นี่ผมจะแพ้บอสแล้วนะแต่ไม่เป็นไร ดูจากทรงแล้วบอสน่าจะชนรอบเดียวน่าจะแตกเลย เออ my god ได้โปรดปกป้องโซซอเซ็กตี้แทนข้าด้วย เออ อะนารุโตะจัดการมันลูก นารุโตะนารุโตะ damage เบาจังอะ หรือว่าจริงๆแล้วผมกำลังจะแพ้กันนะ หรือหรือจริงๆแล้วผมกำลังจะแพ้ ไม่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 มีทางไม่มีทาง ฉันหน้าเอวิน หน้า หน้าเอลลอสหน้า ได้โปรดเถอะไอ้บอสตัวนี้ชนบ้านรอบเดียวอยากแตกเลยเหรอเนาะ เฮ้ยทำไมด่านแรกมันง่ายจังอะทำไมด่านสองบอสมันเลือด1,000อะ นี่โอ้ my god กลับบ้านเลย ขอไปสารคำยามนะนี่กูแพ้เหรอเนี่ย เอ้ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับ ผมแพ้แล้ว น่า I lost map ก็ค่อนข้างดีดีนะครับ แต่ เสียอย่างที่เวลฟาร์มยากไปหน่อย มาเรามาดูระบบ summoner กันบ้างดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีเฟซส่งให้พวกคุณดูหรอก ประมาณนี้นะครับ นักตอนนี้ที่ออกตู้นะ โอ้ my god มีตัว secret ด้วย ว้าว แล้วก็ trade reroll ซึ่งต้องหาคริสตัล ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าหาจากไหนแล้วผมก็ ไม่รู้ด้วย ต้องหาจากที่ใด กับ rank reroll ซึ่ง ทุกอย่างในระบบเกมนี้จะมีระบบ crafting ใช่ครับ crafting ไว้อัปเกรด evolution ตัวละครที่พวกคุณต้องหาแล้วเอามาอัพในนี้ไง เช่นอันนะของฮาคาริ ฮาคาริ เป็น ระดับ secret อะ <laughs> อันนี้จะเป็น evo unit คือ ตัวละครมาใส่ปุ่มป่ามเย่ evo แล้ว เย่อะไรเงี้ย ประมาณนั้น ประมาณนั้น อันนี้จะเป็น rate ซึ่งผมยังลงไม่ได้หรอกครับ ดูของผมสิ ดูสิ่งที่ผมมีนะตอนนี้สิ มีแค่นะ ให้เอาอะไรไปสู้เขา งั้นก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแมปนี้โอ้แสงแยงตา โอ้แสบตาเหลือเกิน ขอบคุณที่เข้ามานับ ดูรับฟังรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า บ๊ายบายครับ เกมหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้า เย้